โอ้ยมันบ่แพทย์บอกฝนตกใส่เมื่อกี้
<laughs> เมื่อคืนนั้นฝนตกหนักนะฮะพี่เสือนอนอยู่ที่บ้านเช่าสามสอคืนแรกหลับสบายมากนะครับ
นี่แหละจากนี้นี่ จากนี้จากนี้
นะบ้านเช่าสามสอนะฮะก็มาจากเสือสมรสิริหวังนั่นเองนะฮะ
พ่อฟื้นแล้วยิ้มเลย
ใช้ได้แปลงได้เป็นของไก่เลย
อยู่ซื่อๆกับมีไอ้ฟ้าประท่านให้เนาะ
โอ้
อืม
โอ้ยผู้ใดเฮ็ดให้อ่ะ
ดีแล้วว่า นี้ก็ต้องขอบคุณนะครับจิมมี่เรื่องจริงนะครับที่
ฮะ นั่น
งาน
นำ หิน ลูกรังนะครับ
นี่
อ๋อ
มาเทตรง
ฮะ
ที่จะสร้างที่พัก
น่
ที่อยู่อาศัย
น่
ชั่วคราวนะครับ
ชั่วคราว
เป็นอภินันทนาการจาก
จิมมี่
จิมมี่เรื่องจริง
เรื่องจริง
โอ้จิมมี่ก็จะ
โอ้โห
เด้อสิบอกให้
มีเด้อสิบอกให้
จิมมี่เขาจะทำอะไรเขาจะสร้างบ้านแล้วเหรอ้
โอ
เฮ้ยลุง
สุดยอดจริงๆ
ฮะ
เจ้าจะสร้างเฮียนหรือเปล่า
ตอนนี้ปรับที่
แล้วเจ้าจะมาปางลงมาไหน
เหมื อนเราจะซื้อรถยนต์ใหม่ใช่ไหมเราต้องไปซื้อ อะไรแต่งรถไว้ก่อนแล้ว รถมันก็จะมา อันนี้เหมือนกัน อันนี้เทพื้นไม่รอ ยังไม่มีเลยครับยังไม่มีที่แววเลย รอ แล้วก็รอ
นะตอนนี้ลุงเสือก็กำลังจะปรับ
กำลังลง
นะครับหน้าดินนะฮะตรงถนนตรงนี้นะครับจะได้สะดวก
ข้างนอกก็จะเอาไม้อะไรนะ
นะเวลารถวิ่งเข้าออกเนาะนะครับ
ค่า
ต้นกล้าก็สวยมากเลยโอ้โหดูทุกคนนะครับ เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะฮะ ต้นกล้าโตที่จะดำได้พอดีแล้วนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์เราก็ดำไปแล้ว2แปลงนะฮะเป็น2แปลงใหญ่ด้วยเนาะนะครับ วันนี้พี่เสือก็มาเจอลุงเสือนะฮะ สองเสือ อยู่นาลุงพล แต่เผอิญเมื่อวานดวงไม่ดีนะฮะ ได้เลข17มานะครับ จากอาจารย์เสือนี่แหละบอก FC ตั้งแต่เช้าว่า17มาแน่17มาแน่วันเกิดลุงพลอย่าลืมอย่าลืม แต่ไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะฮะก็เลยไม่มีที่ซื้อนะครับอดได้รางวัลเลยนะไม่งั้นเมื่อวานผู้พี่เสือก็น่าจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะฮะ
เอาโลดเอาเลย
ได้มีเงินก้อนเตรียมซื้อบ้านนอกดาวไปแล้วนะฮะ
เอาไว้เลย
คณะสาวๆวันนี้ก็มี
อันผมไปเบื้องนั่งหัน
สงสัยดวงไม่ดีนะครับ
แล้ว
จังหวะไม่มีนะฮะ
นางดำจะใส่ชุดลำลงไปดำนาเหรอ แม่นอยู่บ่
มาลุยกัน
ฮะ
นั่งรับ
ใส่ชุดนางลำไปดำนาบ่ เอานี่ใส่มาแล้วไงนี่
มาครับ
โอ้ยเขาจะให้ดำนาก่อน ป้าที่บ้านมีออเดอร์ไหม ออเดอร์ลำ
ขอบคุณค่ะ
ป้าดูนะฮะ เป็นยูทูบเบอร์ที่ต้อง strong มากๆเลยทุกคนดูนะฮะพี่จันหอมต้องถือขาทีเดียว2ขา3ขานะครับมี3ขามีโทรศัพท์ 3-4 เครื่องแล้วก็ต้องยกอะไรนะเก้าอี้ตามไปด้วยคิดดูอะ ทำได้ยังไงครับ
ถ้าฝนตกก็กางร่ม
ป๊า
พวกขวดแข่งเลยเย็น
ด
นี่คือน้องเสือนะคะบรรยากาศ
นะไม่ง่ายนะฮะที่จะทำแบบนี้ได้นะทุกคน
โอ้เอาเพราะว่ามัน
มีทั้งร่ม เล็กร่มใหญ่นะคะ
หงายาวมาเลยนี่
มีทั้งร่มเล็กร่มใหญ่ลงคลิปก่อนนะคะน้องเสือจ๋านะคะ
เวลาดำก็ดำ หงามาเลยเป็นหงามา
โอ้โห
เมื่อคืนน้องเสือหลับดีไหม
โอ้หลับสบายหลับดีมาก
พี่สาวก็เหมือนกันนะคะฝนตกแต่เช้านะคะ
เป็นคืนที่หลับสบายที่สุดคืนแรกที่บ้านเช่าสามสอ
โอ้สามสอนะคะมีสออะไรมั่งคะ
สอเสือ
ค่ะ
สอสมรสอสิริหวัง
โอ้โหสุดยอด
เราก็เลยเรียกบ้านเช่าของเราว่าบ้านสามสอ
โอ้โหนะคะ
<laughs>
บ้านพี่ตอนนี้เป็นบ้านห้าสาวด้วยค่ะ ห้าสาววันนี้มาครบทุกสาวเลยนะคะ ค่ะบอกว่าถ้าเกินนี้เดี๋ยวใส่รถไม่หมดนะคะ ค่ะซีเอสจันหอมคุณกาญจนานะคะคุณวิไลนะ
พอฝนตกน้ำก็ดีเลยเห็นไหมนะน้ำตามทุ่งนาทุกคนดูนะฮะ
ภาษาอังกฤษพี่สาวธมนวันนะคะสวัสดีสาธุสาธุนะคะ
นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากผลิตภัณฑ์นะครับซีบัคทอนพัดผ้าโพแคน
น้ำแบบนี้แหละ
เจลอาบน้ำเจลล้างหน้าเซรั่มนะครับครีมบำรุงผิวหน้าทีพีสกินนะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ข้าวงาม เนาะ นะทุกคนดูนะน้ำแบบนี้แหละข้าวงามนะฮะ
092 794
สวัสดีค่ะขนมเสียชนะนะ
752
โอ้โหเพื่อนเพื่อนยูทูบเบอร์เราก็มากันเต็มเหนียวเลยนะฮะ
ลงคลิปก่อน
ไม่ว่าจะเป็นกัปตันก็มาถึงแล้วนะฮะช่างพงก็มาถึงแล้ว
เราลงไม่ได้ดันเขานะคะ ช่องน้อยมาแล้วช่องดูเป็นหมื่นเป็นแสนมาแล้วแต่รอช่อง 10 นะคะรอคนดูเป็น10นะคะ
โจ้จกจอกก็มาถึงแล้วนะครับผม อ้าว
ครับผม
มาแล้วนะ
มีเสื้อเหมือนกันเลย
ใช่เสื้อเหมือนกันเลย หึ
คน FC ที่รักนะคะ
โอ้ยไม่ได้จะให้ฝนตกเลยติดใจลุงเสือแล้วว่าฝนตกได้น้ำ
<laughs>
อันนี้พี่เสือเต็มตัว ลิงขี้ตม
อะไรจะให้พี่เสือไปทำอะไรโจ้
เอานั่ง ดำนานั่งรับต้องใครมาแล้วต้องดำนา
จัดไปพี่เสือนี่มือดำนาเลยนะ
พอผมเอาเสร็จแล้วหายหนึ่งยกให้พี่เสือดำคนเดียว
<laughs>
ยาสมอน
สักพักก็ลงไลน์
โอ้โห
อากาศดีมาก สดชื่นนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะฮะล่าสุดเช้าวันนี้ณ
อัปเดต
ที่นาลุงพลโอ้ยแม่ดาไปไหนมา กลับมาก่อน ดูแม่ดานะฮะโอ้โห
นางไม่ได้มาหลายวันนางเข้าป่าแล้วนะคะน้องดานะ
ไปทำอะไรอยู่แถวนู้นน ไปหาเห็ดมาบ่
ค่ะสวัสดีพี่ปราณี
ได้เห็ดไหมได้เห็ดไหม <laughs> โอ้ยแม่ดา ระวังลมเด้อแถวนั้นอ่ะมันลื่นเด้อเด้อนั่น นะฝาก FC ทุกท่านรับชมคลิปให้ด้วยนะครับผมนะเมื่อเช้านี้ก่อนออกจากบ้านก็มีคลิปปล่อยออกไปแล้ว1คลิปนะฮะ แล้วก็คลิปอื่นๆด้วยเนาะนะในวันนี้นะฮะก็จะมีคลิปเยอะหน่อยนะครับผม เพราะว่าอยู่ที่นี่นะเราจะไม่ได้ไลฟ์สดกันเนาะนะหลัง8 โมงนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สั่งซื้อ TP Skin นะฮะรวมถึง TP Coffee ด้วยนะฮะในนามเสือพาไป027เอ้ยไม่ใช่พูดผิด 0927947526 0927947526 นะฮะ ขอบคุณสำหรับ การรับชมแล้วก็ดูโฆษณาให้กับเสือพาไปนะครับ